สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนกรกฎาคมปี หกสิบ นะครับ มาดูกันว่าการเงินการงานความรักนะครับ สุขภาพเป็นยังไงกันบ้าง ใบแรกกันเลยครับ การเงินของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ ได้โอ้โหควีนเหรียญเลยนะครับควีนเหรียญเห็นแล้วรู้สึกเป็นยังรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนี้นะครับ ก็ดีนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ความเรียบพร้อมและแถมเป็นเหรียญมันตรงกับการเงินนะครับ ผมเชื่อว่า หนึ่งละ แค่ดวงเกณฑ์ของวันเนี่ย ค่อนข้างมีกำลังนะครับ เราไม่รู้นะว่าราศีของท่านเป็นยังไงนะครับ ต้องกลับย้อนกลับไปดูเองเดือนเป็นยังไงนะครับ ย้อนกลับไปดูว่าผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันไปในทางเดียวกันแต่ว่าแค่ดวงของวันนะครับ เราเห็นแล้วว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ มีเงินเก็บ นะครับ มีเงินเก็บ มีเงินไหลเข้ามือมานะครับ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ลำบากเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับการเงินจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ เรื่องการเงินเดือนนี้ดูแล้วไม่ลำบากเลยครับ คนที่เกิดในวันพฤหัสค่อนข้างดีมากๆ ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ ท่านคิดยังไงมันก็ดีหมดในในใบใบนี้นะครับ แล้วมันตกเป็นเหรียญด้วยนะครับ ยังไงยังไงก็ดีหมดเรื่องของการเงินนะครับ จะหยิบยืมจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นมันก็ได้ไปทั้งทั้งหมดนะครับเอามาดูเรื่องการงานดีกว่า การเงินดีและการงานเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ การงานโอ้ The Moon นะครับ การงาน The Moon ดูแล้วมันเหนื่อยอ่ะ มันท้อแท้ มันเบื่อหน่าย เออ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คนที่เกิดนะครับวันพฤหัสรู้สึกเบื่อกับ เบื่อหน้าที่การงาน ท้อแท้ รู้สึกเซ็ง วิตกกังวลเกี่ยวกับการงาน คิดมากเกี่ยวกับเรื่องการงาน ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรเข้ามาในช่วงนี้แหละ แต่ว่า เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คนที่เกิดในวันพฤหัสค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ ส่วนคนที่ตกงานอยู่ก็ช่วงนี้ก็อยู่เฉยๆไว้ก่อนนะครับ รอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปก่อนแล้วค่อย หาใหม่นะครับ อ่ามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักก็ได้อัศวินถือดาบ ก็ดี ก็ดีนะครับ ก็ดี ก็บอกได้เลยว่าก็ดี อ่ะความเป็นอัศวินเนี่ยก็ มีพลัง มีกำลัง แต่ว่า ความเป็นดาบเนี่ย ดาบมันเป็นตัวแทนของอุปสรรคอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น มันก็คนที่ครองคู่กันอยู่เนี่ย อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับ การตัดสินใจที่ไม่ตรงกัน อาจจะทำให้มีปากเสียงกันเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆได้ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาหนักด้วยความเป็นอัศวินนะครับ มันก็ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกำลังที่จะคุยจะพูดให้เข้าใจกันได้นะครับ ในที่สุด สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับ ก็ต้องมีความพยายามเป็นพิเศษหน่อย ผมเชื่อมีกำลังอยู่แล้ว แต่มีดาบมันไม่ราบรื่นทีเดียวนะครับ มีดาบออกมาอย่างนี้นะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพนะครับ โอ้ สุขภาพ สุขภาพ The Hangman ครับ อืม ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นอะไรแล้วมันจะเป็นนาน เป็น เป็นและหายยากนะครับ ดูแลสุขภาพหน่อยของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ เป็นอะไรและหายยากนิดนึงนะครับ เป็นอะไรมันจะเรื้อรังนะครับ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเลยครับ เดินทางอะไรก็ระวังนิดนึงนะฮะ แฮงแมนขึ้นมาอย่างนี้ให้ระวังนิดนึงนะ คนถูก ห้อยหัว มันหมายถึงความล่าช้าหรือว่าสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับสิ่ง แลกกับอีกสิ่งหนึ่งที่มันคุ้มค่ากลับมานะครับแต่ที่มามองเรื่องสุขภาพเนี่ยความล่าช้าเนี่ยถ้าเป็นอะไรเนี่ยมันจะเป็นเป็นนานเป็นละหายยากนะครับเป็นละเรื้อรังเป็นละอยู่กับเรานานนั้นต้องดูแลสุขภาพอีกนิดนึงนะครับ ครับสำหรับคลิปของคนที่เกิดในวันพฤหัสผมก็ต้อง ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ยังพูดผิดพลาดอยู่บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ